สมาคมมวยปล้ำแห่งประเทศไทยได้รับเกียรติจากสหพันธ์มวยปล้ำโลกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน Asian Senior Wrestling Championship สองพันสิบหก ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยจัดการแข่งขันที่สนามกีฬาเวทหนึ่ง รายการแข่งขัน Asian Senior Wrestling Championship สองพันสิบหก ถือว่ารายการนี้เป็นแมตช์ที่สำคัญมาก เพราะนักกีฬามวยปล้ำทุกคนที่จะไปแข่งขันโอลิมปิกที่ประเทศบราซิลต้องผ่านรอบ qualify ในรายการนี้ก่อน ถ้านักกีฬาคนใดไม่ผ่านรายการแข่งขันนี้จะไม่สามารถไปแข่งขันโอลิมปิกได้ค่ะ และในช่วงเช้าที่ผ่านมาทางสมาคมมวยปล้ำแห่งประเทศไทย และทางสถานที่จัดการแข่งขัน ได้มีการประชุมความคืบหน้าในด้านต่างๆ ที่ห้องประชุมศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ไทยญี่ปุ่นค่ะ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์กิติพจน์สุฉันทบุตร นายกสมาคมมวยปล้ำแห่งประเทศไทยเผยว่าการที่เราเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เรามีโอกาสส่งนักกีฬาทุกรุ่นน้ำหนัก เพื่อให้นักกีฬามีประสบการณ์ รวมไปถึงทางสมาคมและในทุกๆด้าน ได้มีประสบการณ์ในการจัดการแข่งขัน
ในปี สองพันสิบหก นี้นะครับ เมื่อเราได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ เราก็ประสานกับทางกรุงเทพมหานคร และเราก็เลือกที่กีฬาเวทหนึ่ง ที่สนามไทยญี่ปุ่นในการเป็นสถานที่ในการจัดการแข่งขัน และเราก็จะต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีในการ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงของประเทศ ชื่อเสียงของสมาคมกีฬามวยปล้ำแห่งประเทศไทยให้ทุกคนที่มาร่วมการแข่งขันได้ประทับใจ อีกอย่างหนึ่งปีนี้ในปี สองพันสิบห้า เป็นปีที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบรอบ แปดสิบแปด ปี เราก็จะใช้จุดนี้ในการประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงของประเทศแล้วก็เทิดพระเกียรติของท่านไปด้วยครับ เนื่องจากว่าเมื่อเราเป็นเจ้าภาพสิ่งที่เราจะได้โอกาสนอกจากประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ เรายังได้โอกาสนักกีฬาของเราทุกรุ่นน้ำหนักซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ รุ่นน้ำหนัก เราส่งเข้าร่วมการแข่งขันทั้ง ยี่สิบสี่ รุ่นน้ำหนัก ทำให้นักกีฬามีประสบการณ์ ณ ขณะนี้เราเตรียมความพร้อมมาระดับหนึ่ง เราได้ประสานกันด้วยวาจากับทางกรุงเทพมหานคร ดังนั้นเองวันนี้เป็นการมาประชุมเป็นค่อนข้างเป็นทางการในการประสานงานต่อไปในการที่จะเตรียมในการ จัดการแข่งขันในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้าครับ เราคงมีโอกาสที่จะเข้าไปชิงในเหรียญทองแดง นะครับ โดยเฉพาะผู้หญิง แค่มีโอกาสนะครับ ต้องเรียนว่าในเกมนี้เนี่ยต้องต้องถือว่านักกีฬาที่จะได้เหรียญโอลิมปิกก็มาแข่งในเกมนี้ ดังนั้นต้องถือว่าเป็นเกมที่แข็งแกร่งมาก ซึ่งถ้าถามเป็นรองเราเป็นรอง แต่ผมเชื่อว่าด้วยใจทั้งนักกีฬาทั้งทุกส่วนของของคนที่เกี่ยวข้องใจเราเต็มร้อยครับ
ทางด้านนายวิทยาปานพรหมผู้อำนวยการศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น ถือว่าตอนนี้ทางสนามมีความพร้อมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เนื่องจากที่ผ่านมามีการจัดการแข่งขันฟุตซอลคนหูหนวกชิงแชมป์โลก ได้มีการปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อย
แต่ในในกำหนดการ
ก็เรื่องของความพร้อมทางเรามีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งในเรื่องของระบบสนามในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ในเรื่องการประชาสัมพันธ์ครับ ในเรื่องการแก้ไขตรงนี้คิดว่าไม่มีอะไรแก้ไขเพิ่มเติม เนื่องจากว่า เราเพิ่งจะร่วมเป็นเจ้าภาพกับ ฟุตซอลชิงแชมป์โลกคนหูหนวกในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ มีการปรับปรุงอาคารสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่จะฝากไว้ก็คืออยากจะให้มีการประชาสัมพันธ์นะครับ ให้สื่อทั้งหลายนั้นได้รับรู้รับทราบว่าการกีฬาหรือว่ากีฬาทุกประเภทนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปครับ
หากมีความเคลื่อนไหวอย่างไรเกี่ยวกับทางสมาคมและนักกีฬามวยปล้ำทีมชาติไทย ทางช่อง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี จะนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ที่สองคณะกรรมการอำนวยการคณะกรรมการฝ่ายเลขานุการ
กิตติคุณขวัญตาถ่ายภาพดารารัตน์จงเกตกร รายงาน